ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปหาน้องเป็ดกันนะคะ จะไปดูว่าเป็ดตัวไหนจะได้มาอยู่ในครอบครัวของเราทุกคนตามไปดูกันเลย ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตื่นเต้นมากตัวไหนจะได้เป็นลูกของเรา คนเราได้น้องเป็ดมาแล้ว เราตั้งชื่อให้ว่าน้องวอแวนะคะ นี่ น้องวอแว ตอนนี้กำลังทำความรู้จักกับน้องวอแวก่อนเนาะให้น้องวอแวได้ชินกับเราก่อน กำลังทำความรู้จักกันอยู่นะทุกคนนี่เห็นไหมอยู่ในอ้อมแขนนะคะ ก็ไม่ได้ดื้อขนาดนั้น แต่ว่าตอนที่ได้น้องมาใหม่ๆตอนแรกๆเมื่อกี้นะคะ ก็มีดิ้นอยู่บ้างเนาะเพราะน้องยังไม่ชินนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มแล้วเห็นไหม เฮ้ยฉันรักเขา คนขายบอกว่าน้องมีอายุ 3 อาทิตย์แล้ว ตอนนี้นะคะ น้องค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่เห็นไหมทุกคนมันจะฉกเรา น้องจะฉกเราเนี่ยทุกคนดูดู เนี่ยทุกคนเห็นไหมคะเราจะมาดูนะคะว่าเราจะสามารถทำให้น้องเชื่องเราได้หรือเปล่านะคะ เนาะเพราะว่าน้องไม่ได้อยู่กับเราตั้งแต่เด็กนะคะ ทุกคนเราก็ได้น้องมาค่อนข้างที่จะเริ่มโตและเริ่มจะรู้อะไรหลายๆอย่างแล้วนะคะทุกคน นี่คือบ้านวอลแวร์นะคะทุกคนก็จะต้องเลี้ยงแบบนี้ไปก่อนนะคะ ระหว่างรอบ้านน้องเสร็จเนาะกำลังทำอยู่นะคะเนาะเลี้ยงใหม่ๆนะคะ ทุกคนอย่าท้ออย่าแท้กันนะคะ ทุกคนอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่ฝันไว้นะคะ แต่ก็ต้องรอดูต่อไปนะคะ ว่าเราจะเลี้ยงให้เชื่องได้ไหม ช่วงเวลากลางคืนนะคะ เราก็จะเอาน้องเข้ากรงนะคะ เพื่อที่จะให้น้องได้มีความอบอุ่นเนาะก็รู้สึกว่าเหมือนได้มีบ้านเล็กๆไว้ให้กับน้องนะคะ เพราะว่าน้องยังเด็กอยู่นะคะ ช่วงแรกๆที่น้องเข้าไปอยู่ในกรงนะคะ น้องก็จะมีความกลัวนิดนึงนะคะแล้วก็จะไม่ค่อยกินอะไรเลยนะคะ ทุกคนอย่ากังวลกันนะ เพราะว่าถ้าทิ้งไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ น้องก็จะทำการ ปรับตัว น้องจะแอบกินเวลาที่ไม่เห็นคนนะคะ เราก็จะแอบดูว่าน้องกินหรือยังเฮ้ยกินหรือยังพอถ้ากินแล้วเราก็จะแอบดีใจนะคะ เพราะว่าน้องนะคะมาใหม่ ๆ ก็จะไม่ค่อยกินอะไรเลยนะคะ ทุกคนแต่ว่ามีความร่าเริงนะคะ ทุกคนก็ไม่ได้ซึมนะคะ ทุกคนถ้าจะเลือก เป็ดตัวไหนนะคะ ทุกคนก็อยากให้เลือกที่เป็ดที่มีความร่าเริงนะคะ ทุกคนไม่เอาเป็ดซึมมานะคะ เพราะว่ากลัวน้องจะเป็นโรคนะคะ โอเคค่ะ วันแรกก็จะบอกคร่าวๆแบบนี้ก่อนนะคะ ถ้าทุกคนอยากรู้อะไรสามารถคอมเมนต์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องวอลแวนนั่นเองนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ทุกคนอยากรู้อะไรเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย